ดูน้องหมานะคะทุกคน <laughs> มา มา มาพร้อมกันทั้งสามตัวนะคะ วิ่งมาได้ยินเสียงแม่พูดนะคะ พูดออกคลิปนะคะ จริงๆน้องนอนหลับอยู่บนบ้านน่ะ พอรักจังมาอัดคลิปในสวนนะคะ น้องได้ยินน้องก็วิ่งกันเกลียวกราวมาเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็แบบหาอะไรเล่นตาม <laughs> ตามอำเภอใจของน้องนะคะ กัดใบไม้ใบหญ้านะคะ หญ้าแห้งกิ่งไม้แห้งอะไรเนี่ยค่ะ ซุกซนในสวนนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ความน่ารักน่ารักจนว้าวุ่นใจเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็เอ็นดูน้องนะคะ รับเลี้ยงน้องแล้วยังไงก็จะดูแลน้องตลอดไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปของรักจังจนจบนะคะ การที่เพื่อนๆได้รับชมคลิปของรักจังในทุกคลิปนะคะ ถือเป็นการสนับสนุนนะคะ ในการที่ช่วยรักจังดูแลเลี้ยงน้องหมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ มีทอง มีเงิน นั่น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 กัดดอกกุหลาบแล้วไม่ได้นะลูก โอ้โห ดูสิ ไม่ได้ค่ะลูกไม่ได้ น้องคนนั้นเออกัดหญ้าแห้งใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้งอ่ะได้ แต่อย่ากัดดอกไม้แม่ไม่ได้นะคะ ทุกคน น้องมีบุญค่ะ ขวามือนะคะ ซ้ายมือน้องมีทองนะคะ ส่วนตัวดำข้างบนเป็นน้องมีเงินค่ะ อันนั้นเนี่ยอันนั้นอันนั้นเริ่มซนแล้ว เริ่มซนแล้ว